อรุณสวัสดิ์ยามเย็นครับ เปิดกล้องข้างล่างเลยไม่ต้องข้างบน นู่นนะครับ ด้านบน ผมลงมาข้างล่างอะ หมายนี้ใส่ไว้สี่หลังครับ นู่นนะครับหลังนึง ผมจะให้ดูขี้ครับ ไม่รู้ว่าตัวยังอยู่ป่ะ เห็นขี้ไหมครับ ไม่เล็กเลยนะครับ นี่ก็ไซส์โลได้เลยสิ <laughs> ปัญหาคือหมายเก่าของเขานี่ครับ มีคนมาดักไว้แล้ว เดี๋ยวก็รู้ ว่าจะเป็นแบบไหน นี่นะครับเหยื่อ วันนี้ใช้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูตีหลังเลย หลังนี้ ยัดไว้ส่งๆครับ แล้วเลาะชายตลิ่ง มันก็พอมีอยู่นะครับรอยกัดหญ้า นี่ครับรอยมันเข้ามากัดหญ้า ไม่รู้ว่าขี้ตัวเดียวกันปะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่เท่าเมื่อกี้แหละ ไม่รู้ใครเอาเจ้าของขี้ไปหรือยัง นี่ครับรอยกัดหญ้าครับ ไม่ได้มาดูตั้งนานที่ผมเองเนี่ย นี่ครับ มันก็มีครับแต่ดักไว้ในนี้นะครับ แอบหน่อย เห็นไหมครับ เป็นที่ของผมทั้งหมดนะครับในนี้ ยันข้างบนนู่นเลย แต่เจ้าของไม่เคยมาทันหรอก โดนคนอื่นตัดหน้าหมด รอยกัดโอ้โห นี่แหละปัญหามดขึ้นเหยื่อแล้วครับยังไม่ทันไรเลย มดอดอยาก ติดตามต่อไปครับ โอเคครับขึ้นมาจากด้านล่างแล้วนะครับเมื่อกี้ผมอยู่ด้านล่าง ไม่ไกลเท่าไหร่ครับนี่กำแพงที่ผมล้อมฟาร์มไว้ ก็มันดักอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นที่แปลงเดียวกัน หาที่ลุยต่อเลยครับ อรุณสวัสดิ์ตอน6 โมงกว่าๆนะครับ มาถึงจุดหมายแล้วครับ มายามกลับสี่หลังที่ดักไว้เมื่อวานเย็น นี่ครับผมเดินลัดมานี่นะครับ <laughs> ไม่ได้ขี่มอไซค์มา เดินมั่งวิ่งมั่งเหนื่อยเลย กลัวไม่ทันน้องหมาหมามันเยอะ มาลุ้นกันที่จะมีตัวไหม ดักซ้ำเขาตลอด หลังแรกเลย เฮ้ย เงียบกริบ เงียบกริบ ไม่ติดก็ไม่เอา จะมีสักผลงานตัวไหม ไล่ตามลำดับไปเลย กลับหายครับ เมื่อวานเราวางไว้ตรงตลิ่ง เชือกมันเนี่ยวะ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจเลย เอ้ยรอยก็ยังใหญ่ขี้ก็ยังใหญ่ทำไมตัวแค่นี้ ขี้มันหลอกเราหรือนี่ เดี๋ยวดูขี้มันดิครับ มันขาตูดอยู่เลย ไม่ใช่ขี้ที่รีวิวเมื่อวานนะเนี่ย คนละไซส์กัน ไอ้ตรงนี้ไม่มาครับ หรือลอยมาวะ มดมันทำไมกัดไอ้นี่วะ โอ้ย ตกใจหมดเลย ลั่นซะแรงเลย เดี๋ยวอีกหนึ่งหลัง ได้มาหนึ่งแต้มนะ เอ๊ะตัวใหญ่หายไปไหน ที่ยังเอฟเลย ตรงนี้นะครับ เมื่อวานที่เราบอกว่ามันมีรอยกัดแต่ไม่ได้วาง ฮ่ากลับหายครับ วางกลับไว้ทางในนี้นะครับตรงนี้ วางกลับไว้ตรงนี้ แต่กลับมาอยู่นี้โอ้โห โอ้โหมด อ้าวตัวใหญ่นี่ว่า นึกว่าไปไหน โอ้ โห มีให้ข้าวโพดมีให้ โอ้โหเจอครับเจอแล้วครับตัวใหญ่ <laughs> เจ้าของขี้ อุ้ยมด โคตรดุเลยมด เดี๋ยวย้ายออกจากมดก่อน โอ้กินหมดเลย น่าจะใช่ครับ น่าจะใช่เจ้าของรอยกัดหญ้าครับ ดูไม่ยากนะครับ ขี้หนู ขนาดไซส์ขี้หนู มันจะไม่ใหญ่เกินหางหรอก นี่นะครับ มด เดี๋ยวผมจะเอาขี้ตัวเมื่อวานมาให้ดู ไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ว ไปดูผลงานกันข้างบน มด โอ้ย หลังละจัน เฮ้ ครับ สวยๆนะครับ สองแต้มนี้ สองแต้มนี้โลกว่าอยู่แล้ว เป็นโลได้ ตัวนี้น่าจะครึ่งโลอัพ โอ้โห ดูผลงานมด ไวมากเลย เน้นๆครับ อ่ะ สี่หลัง นี่นะครับ สี่หลังสองแต้มงามๆครับ เมื่อวานนี้เราก็โชว์เหยื่อไปแล้วว่าใช้เหยื่ออะไร นี่ครับ ติดตามมันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆด้วยครับ ขอบคุณครับ